ก็ในวันนี้นะอาตมาก็มาถึงที่ โรงเรียน นะ เดี๋ยวโรงเรียนอะไรนะ โรงเรียน ไหนโรงเรียนก่อน เดี๋ยวโรงเรียนวัดราชศรัทธาธรรมนะ พอดีออกธรรมสัญจรแล้วก็มาเจอท่านผอ. เดี๋ยวจะคุยกับผอ.หน่อยนะ เอางี้กัน นั่งตรงนี้ก็ได้กัน นี่คืออาคารเรียน เอาเก้าอี้มา ของที่นี่เป็น นักเรียน ประถมใช่ไหม
ค่ะมีอนุบาลถึงป.6
มานั่ง เอามานั่งนี้ เก่ง นี่ไฟเปิดอยู่นะ ตัว
ไฟหน้าโทรศัพท์
เอามาโยมมานั่งขยับไปนี่นั่งนี่ อีกนิดนึง
ได้
ขยับมาอีกเดี๋ยวเสียงไม่ได้ยินไม่อะไร
อ๋อค่ะ อาจารย์ระวังขาครับ
ไม่เป็นไร ในตมานั่งอยู่ใต้ต้นโพ วันนี้ก็วันที่12สิงหา ของวันแม่แห่งชาตินะ2567พอดีมาถึง โรงเรียนวัดราชศรัทธาธรรม นะ เมื่อกี้ได้ยมเข้ามาก่อน
ค่ะ
อีกนิดนึง เมื่อกี้ได้คุยกันใน เบื้องต้นนิดหนึ่ง ว่ามาธรรมสัญจรและมา ได้ฟัง ปัญหา
ค่ะ
ของทางโรงเรียน
ค่ะ
พอมาถึงเห็นท่านผอ.บอกว่า อาคารเรียนเก่านี้พัง
ค่ะ
เพราะอะไรถึงพัง
มันสร้างมานานค่ะตั้งแต่พ.ศ. 2509ค่ะอายุ58ปีแล้วค่ะตัวอาคาร สร้างเด็กไปหลายรุ่น
มันพังไงมันพังเลยหรือว่าเราไปรื้อมัน
ไม่ค่ะก็คือพื้น โดนปลวกกินเนื้อไม้ข้างในแล้วก็เด็กเขาเหยียบแล้วขาเขาทะลุ แล้วก็คุณครูก็เหยียบคือแผ่นพื้นบางแผ่นมันจะเราไม่รู้ว่าแผ่นไหนมันผุ แล้วก็มีคุณครูตกทะลุหนึ่งคนแล้วก็เด็ก โดนฝาผนังพังลงมาใส่ศีรษะ ค่ะแล้วก็พัดลมร่วงค่ะ
แล้วมันเก่า เก่ามาก
เก่ามากค่ะ
เก่าจนมันผุ
ใช่ค่ะมันผุข้างในเราก็ชะลอการรื้อถอนมา3 ปีแล้วค่ะเพราะว่าเรามีอาคารหลังเดียว ถ้า ยังไม่ได้งบมาใหม่เราก็จะไม่มีที่เรียนให้เด็ก แต่ตอนนี้ด้วยความที่ว่ามันเก่ามากจนเราใช้งานแล้วมันก็จะไม่ปลอดภัย เพราะว่าเนื่องด้วยว่าความเนื้อไม้ข้างในเราไม่รู้แล้วมันก็เกิดอันตรายขึ้นมาหลายครั้งเราก็เลยจำเป็นต้องรื้อแล้วก็ยกเลิกการชะลอแล้วก็ขอให้รื้อถอนค่ะ
แล้วยังไงต่อพอรื้อถอนแล้ว
เราก็ของบประมาณในการก่อสร้างอาคารเรียนหลังใหม่ค่ะ
งบ
ซึ่งตอนนี้จะได้จัดสรรประมาณปีงบประมาณ68ค่ะ
ก็ปีหน้า
ค่ะ
เป็น2ชั้นใช่ไหม
เป็น2ชั้นใต้ถุนโล่งค่ะมีข้างบน6ห้องเรียนค่ะก็คือประถม1ถึง6
แล้วทีนี้ ทราบว่า อาคารเรียน จะไปไว้อยู่จุดไหน
อาคารเรียนตอนนี้
อยู่จุดเดิมไหม
อยู่จุดเดิมมันอยู่ไม่ได้อะค่ะเพราะว่าขนาดของอาคารเรียนเนี่ยมัน แปลนเดิมอะมันไม่มีแล้วมันจะต้องเป็นแปลนใหม่ แปลนเดิมชื่อว่าแบบวันครูตอนนี้แปลนนั้นยกเลิกไปแล้วเพราะว่าต้องใช้ไม้ทั้งหลัง ซึ่งตอนนี้ แบบการก่อสร้างแบบนั้นมันไม่มีแล้วค่ะ แล้วก็เราเลือกแบบนี้เพราะว่าพื้นที่โรงเรียนเนี่ยอยู่บนพื้นที่วัดซึ่งมีเนื้อที่ใช้สอยแค่2ไร่แล้วตัวอาคารมันลงบนพื้นที่เดิมไม่ได้ ก็เลยจำเป็นที่จะต้องหาพื้นที่เพื่อที่จะลงตัวอาคารเรียนหลังใหม่ให้ได้ไม่งั้นงบประมาณก็จะตกไป
แล้วทีนี้
ทีนี้ทางพื้นที่ที่อยู่ติดกับตัวอาคารโรงเรียนนะคะ เขามี การจัดสรรที่ดินเพื่อขายเราก็เลยไปเจรจาขอซื้อมาเพื่อที่จะให้ลงตัวอาคารเรียนหลังใหม่ให้ได้ค่ะเพราะว่าที่เก่ามันลงไม่ได้
แล้วตกลงเราไปขอถามซื้อ
ค่ะ
แล้วเจรจา ไปถึงไหนแล้วสำเร็จยังไง
เขาก็แบ่งขายให้แต่ขายให้ในราคาปกติค่ะ
ปกติ
ใช่ค่ะ
เพิ่มไปเท่าไหร่นะที่
เนื้อที่3งานค่ะ
3 งาน
333ตารางวา
เกือบไร่
ใช่ค่ะ
333 ตารางวาเป็นเงินเท่าไหร่
2 ล้านกับอีก 80,000 บาทไม่รวมค่าโอนกับค่าถมที่ดินนะคะเฉพาะค่าที่ดินเลยค่ะ มีหนังสือสัญญาซื้อขาย
ทีนี้โรงเรียนมีเงินอยู่แล้ว ที่จะไปซื้อ
โรงเรียนยังไม่มีหรอกค่ะ
เราไม่มีแล้วไปติดต่อยังไงติดต่อ
ก็ อันนี้คือก่อนหน้านี้คือเราสืบถามสอบถามแล้วเราได้คุยกับเจ้าของที่เขามาซื้อที่ดิน แล้วเขาก็บอกราคามาเราก็คุยกับคณะกรรมการโรงเรียนแล้วก็ตัวแทนชุมชนกำนันผู้ใหญ่บ้านแล้วก็ครูเก่า เขาก็บอกว่าผอ.ปัญหาเนี้ยมันอยู่คู่กับโรงเรียนมานานแล้ว เขาก็เลย มีความตั้งใจแล้วก็มีความหวังว่า ลองดูเนาะผอ.ลองทอดผ้าป่าดูแล้วเราก็บอกบุญไปเรื่อยๆทำหนังสือไปถึงหน่วยงานห้างร้านบริษัทประชาชนอะไรเงี้ยค่ะแล้วเด็กๆก็มาหยอดกระปุกกันทุกวันเรามีตู้ใหญ่ให้เด็กๆหยอด วันนี้เราก็ทอดผ้าป่าไปเมื่อวานค่ะ ทุกคนมีความคิดร่วมกันว่าต้องลองดูต้องลองดูเผื่อเราจะได้
จะลง ติดต่อซื้อเขาทั้งหมดเท่าไหร่แล้วก็ผ้าป่าเราได้มาเท่าไหร่
เราทำสัญญาซื้อขายกันในราคา 2,800,000 บาทใช่ค่ะ
แล้วก็เงินผ้าป่าได้มาเท่าไหร่
ผ้าป่าเราได้ตัวเลขกลมๆ 1,500,000 ตัวเลขเศษหนูยังจำไม่ได้เมื่อเช้าก็ยังมีคนเข้ามาทำบุญอยู่เหมือนกัน ค่ะ
ถ้ากับว่าจาก 2,800,000 กลับได้มา 1.5 ล้านกลมๆนะ
ใช่ค่ะเรามีต้นทุนอยู่ 1.5 ล้าน
ถ้าเขา ว่าขาดอยู่ประมาณ
ก็ประมาณ
เกือบ 600,000
ค่ะประมาณ
เกือบ600,000แล้ว ทำไงต่อ
<laughs> ก็ต้องหาค่ะ วันนี้ก็ดีใจที่พระอาจารย์ มา ที่โรงเรียน
ลมพัดมาไงมึงนะ
<laughs>
เข้ามาที่นี่ ทีนี้ ที่นี่ขึ้นกับอะไรนะบ้านตำบลอะไร
ตำบลไผ่ต่ำค่ะ
หมู่บ้านอะไรนะ
หมู่บ้านไผ่ต่ำเลยค่ะเมื่อก่อนก็เรียกไผ่จอกอ
ขึ้นอำเภออะไรนะ
อำเภอหนองแคค่ะ เป็นอำเภอหน้าด่านค่ะ ตำบลนี้จะเป็นหน้าด่านที่อยู่ติดกับเขตพระนครศรีอยุธยาค่ะ
ได้กำหนดว่าจะจ่ายเขาเมื่อไหร่
เดือนพฤศจิกายนค่ะ
อ๋อที่ทำสัญญาเหรอ
ใช่ค่ะ
ได้คิดว่าจะไปหายังไงต่อ
<laughs>
ที่คิดไว้
ที่คิดไว้เหรอคะ ที่คิดไว้หนูก็คิดถึงพระอาจารย์อยู่เหมือนกัน
คิดถึงแต่มา
<laughs> ใช่ค่ะ แต่หนูยังไม่กล้าเข้าไป แล้วก็
ก็สรุปแล้วก็คือ ชุมชน หมู่บ้านแล้วก็ตำบล ก็ร่วมมือกันทอดผ้าป่าไปได้1,500,000 ยอดที่ซื้อคือ2,800,000ก็ขาดประมาณ 580,000เอากลมๆยังไม่ได้คิดเรื่องค่าโอน เอางี้ต่อมาก็ ซื้อปัญหาไปชวน ในนามของธรรมสัญจรนะญาติโยมที่ฟังอยู่ใครอยากจะมีส่วนร่วม ก็เชิญนะเดี๋ยวอาตมาก็จะปิดตรงนี้ให้ไป600,000แล้วกัน นะเผื่อไว้ 20,000 จะมีค่าโอนอะไรก็สุดแล้วแต่นะ ถ้าเพิ่ม 600,000 ก็คือจบนะ เรื่อง
ที่ดินค่ะ
ซื้อที่ ถูกไหม จบไหม ไม่พูดถึงเรื่องซื้อที่จบไหม
ซื้อที่นะจะจบค่ะ
จบงั้น เรื่องอื่นโยมก็ต้องไปทำเอง เพราะเป็นเรื่องที่ว่าโยมจะต้องในฐานะว่าเป็นผู้อำนวยการ โยมก็ต้องนำพา เพราะลูกหลานก็อยู่ที่นี่กัน
ค่ะ
ชาวบ้านทุกคนก็มีส่วนต้อง มาร่วมกันไม่มากก็น้อย
ค่ะ
ถ้าทุกคนเชื่อช่วยธรรมะก็ต้องเชื่อว่า มันก็ต้องสำเร็จ
ค่ะ
เพราะพระป่าทอดมาได้ตั้ง1.5 ล้านแล้วนะ
ใช่ค่ะ คือทุกคนมีความเชื่อร่วมกัน แล้วก็มีความหวังร่วมกันแล้วเขาก็ อยาก เห็นชุมชนที่มัน มีความเข้มแข็ง ยั่งยืน ปลอดภัย ค่ะ
งั้นก็ญาติโยมเดี๋ยว ใครที่จะทำร่วมมาในนามของธรรมสัญจร ก็ เบอร์โทรศัพท์ก็ 092-893-0455 092-893-0455 นะ 092-893-0455 ก็เดี๋ยวอาตมาจะปิดให้ที่ 600,000 บาท และตรงนี้ต้องโอนในบัญชีใคร
ทางโรงเรียนจัดทำเป็นชื่อบัญชี แล้วก็มีคณะกรรมการดูแลทั้งหมด3ท่านก็คือท่านกำนันตำบลไผ่ต่ำ แล้วก็คุณครูเก่า ค่ะแล้วก็มีผอ. 3คน3คนนี้ต้องเซ็นชื่อร่วมกันแล้วก็ดูแลบัญชีแล้วก็จัดทำรายงานให้ชุมชนได้รับทราบ
แล้วถ้าเรามีเงินแล้วเราต้องรอไหม ก็ต้องไปเดือนพฤศจิกาหรือเราสามารถโอนได้เลย
สามารถค่ะ
นะ
ค่ะพระอาจารย์
ทำไมว่าไม่ต้องรอดีกว่าอะไรก็ไม่แน่นอน
ค่ะ ค่ะ
ก็งั้นก็ไปเรียก ไปอำเภอโอนที่ให้เรียบร้อยเลย
ค่ะ
เดี๋ยวพอตัวอาคารมาก็จะได้ลงมือทำ
ค่ะ
เผื่อโยมจะได้หาศรัทธาใครมาถมที่ก็อีกเรื่องหนึ่ง
ค่ะ
ดีกว่าไปรอจนกว่า ใช่ไหมพอเราปลดล็อกนี่ก็เป็นที่ของ
ค่ะ
เวลาใช้ชื่อนามใครเวลาซื้อ
ในนามโรงเรียนค่ะโรงเรียนเป็นนิติบุคคลสามารถดำเนินการได้โดยใช้ชื่อโรงเรียนซึ่งโครงการนี้ โยมก็ได้ไป แถลงรายละเอียดกับคณะกรรมการมั่นคงจังหวัด มาแล้วที่ศาลากลางศูนย์ราชการ
อย่างนั้น เดี๋ยวขอเบอร์บัญชีไว้หลัง
ค่ะ
ไมค์
ค่ะหลังจากนี้พอชื่อเป็นของโรงเรียนแล้วเราโยมก็มี คุยกันร่วมกันว่าจะยกที่ดินให้เป็นที่ราชพัสดุของหลวงไปเลยค่ะ ก็คือจะไม่เป็นที่ดินของชื่อโรงเรียนแต่จะเป็นที่ดินของรัฐบาล รัฐบาลในที่นี้ไม่ใช่นะเป็นของประเทศไปเลยค่ะเป็นของกระทรวงไปเลย
ก็ลองคุยกันดูแล้วกันว่า
ค่ะ
เหมาะควรยังไง ก็ลองดู
ค่ะ
นะ
คือโยมคิดถึง
เพราะว่าตัวอาคารเองก็ต้องสร้างก็โดยงบของทางรัฐบาลอยู่ดีถูกไหม
ใช่ค่ะใช่ค่ะแต่ว่าด้วยระเบียบเนี่ยมันจะมีเรื่องของการ หารายได้บนที่ดินที่ราชพัสดุ ซึ่งเราไม่รู้ว่าวันนี้เรายังมีชีวิตอยู่แต่ต่อไปข้างหน้าถ้าเราไม่มีชีวิตอยู่แล้ว ที่ดินเนี้ยมันจะถูกจัดการโดยบุคคลต่อไป เราก็เลยคิดว่าเราทำยกให้หลวงไปเลยก็จะได้อยู่กับโรงเรียนนี้คู่กับชุมชนต่อไป
ลองเทียบดูว่าระหว่างหลวงกับวัดนี่มันต่างกันไหม เพราะนี้ก็เป็นที่วัดอยู่แล้วใช่ไหมที่เราอยู่
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ก็ลองไปคิดเองอาตมาก็ไม่ทราบลึกตื้นนะบ้าง
ค่ะ ค่ะ
เอาคณะกรรมการเป็นใหญ่
ค่ะ
ลงมติยังไงก็เอาตาม
ค่ะ
นะเอาตามนั้นเพราะเราทำเพื่อ
ค่ะ
ลูกหลานเราเพราะอาตมาก็ไม่ได้เข้าไป
ค่ะ ค่ะ
เพียงแต่ว่าอะไรที่ ไม่มีปัญหาตามมาในอนาคตใกล้ทำตรงนั้นไปนะ
ค่ะ
งั้นเดี๋ยวอาตมาก็จะ ปิดที่600,000ก็คือค่าที่ดินก็ได้จบลง
ค่ะ
นะ ญาติโยมวันนี้เรามาธรรมสัญจรเมตตาธรรมค้ำจุนโลก ก็เป็นอีกหนึ่งบทบาทของ การเข้าหาสู่ชาวบ้านญาติโยมสังคม จนถึงโรงเรียนตอนนี้ และวันนี้ก็เป็นวันแม่ด้วย ก็ถือว่าเป็นมงคลได้ถวายแด่ สมเด็จ พระพันปีหลวงแล้วกันนะแต่มาใช้ ก็ขอให้พระองค์มีพระชนมายุ ยิ่งยืนนานสุขเกษมสำราญปราศจากภัยอันตราย จากโรคาทั้งหลาย ให้มี พระนามัยที่แข็งแรง และเป็นมิ่งขวัญให้กับ ประสบนิกรปวงชนชาวไทย ยิ่งยิ่ง ตลอดไป ก็เอาตามนี้ ก็จากนี้ไปเดี๋ยว คงเป็นพรุ่งนี้ ก็จะโอนเงินให้กับ
กองทุน
กองทุนที่โยมตั้งไว้
ค่ะ
และเสร็จจากนั้น โยมพร้อมจะไปโอนเมื่อไหร่
ค่ะเดี๋ยวเสร็จจากนี้เรามีเงินครบแล้วเราจะติดต่อเจ้าของที่เพื่อที่จะทำการโอนกรรมสิทธิ์
คิดว่าใช้เวลาเท่าไหร่เอาพูดเผื่อไว้แต่มาจะได้รู้ระยะเวลาด้วย
น่าจะภายใน1 สัปดาห์น่าจะเสร็จนะคะ
โยมเดี๋ยวเราใครที่จะมีกุศลทำตอนนี้ก็มีโอกาสนะแล้วแต่โยมที่ใครจะ มีกุศลที่จะทำให้กับ ลูกหลานที่จะได้มีแผ่นดิน สร้างเป็นโรงเรียนแล้วก็มีอาคาร ที่จะเรียนใหม่เด็กก็คงดีใจ อาตมาก็คงดีใจถ้าเป็นนักเรียนแล้วก็ได้ อาคารใหม่ ก็จะดีใจ วันก่อนก็เพิ่งซื้อพัดลมไปให้ที่วัด ไทยงามอีก21 เครื่อง เตรียมไม่เรียบร้อยแล้ว ก็ใครจะโอนก็ 0928930455 นะ ก็ ที่นี่ครูมีจำนวนเท่าไหร่
ครูมีตอนนี้ 8-9 ท่านค่ะ
นักเรียนมีทั้งหมด
146ค่ะจัด
140
ตั้งแต่อนุบาล2อายุ4ขวบไปจนถึงประถม6ค่ะ
ส่วนใหญ่เด็กฐานะยังไงที่มาเรียนส่วนใหญ่
ส่วนใหญ่ยากจนค่ะเพราะว่าเป็นโรงเรียนหลวงที่ไม่ได้เก็บค่าเล่าเรียน แต่เขาก็มีความหวังว่าลูกเขาจะได้รับการศึกษาที่มีคุณภาพ ตอนนี้โยมจัดห้องเรียนหุ่นยนต์ ตรงห้องสมุดที่เห็นด้านหลังเนี่ยค่ะ โยมขอเครื่องคอมพิวเตอร์เก่ามาจาก โรงพยาบาล แล้วก็มาจัดห้องเรียนหุ่นยนต์ซึ่งทำขอโครงการไปกับบริษัท CP Meiji ค่ะแล้วก็ทำโครงการหุ่นยนต์ร่วมกัน
แล้วเขาให้อย่าง
เขาให้มา 40,000 แล้วค่ะตอนนี้เมื่อวานส่งเด็กไปอบรมกับคุณครูอยู่ที่จุฬาลงกรณ์สาขาแก่งคอยค่ะ เด็กๆก็ตื่นเต้นกันมาก ตอนที่เขาเห็นเราดำเนินการเรื่องที่ดินเขาถามโยมว่า ผอ.เราจะมีสนามกีฬาแล้วใช่ไหมอันนี้คือความหวังของเขามากๆเลยค่ะแล้วเขาก็มาหยอดกระปุกกันทุกวัน เรามีตู้กระปุกกลางบางคนเมื่อวานนี้พระป่าโรงเรียนเขาอุ้มตุ๊กตาหมีมามีเงินเหรียญในนั้นเต็มเลยค่ะ แล้วเขาก็ดีใจว่าวันนี้เขาจะได้เอาเงินเขาที่เขาสะสมมา ช่วยซื้อที่ดิน
ถามส่วนตัวหน่อย แล้วผอ.ได้ออกเงินบ้างไหมเนี่ยเท่าไหร่
160,000ค่ะ
โอ้โห 160,000แล้วเหรอของผอ.นี่เหรอโอ้
ของครูเก่า100,000แล้วก็
โมทนา
พี่ๆน้องๆวันที่เราจะลงเงิน500,000ค่ะ เราไม่มีเงิน
เราซื้อมาด้วยหยดน้ำตาเลยนะเนี่ย
อาจารย์ ขอโทษค่ะ
ก็คงจะเป็นความภูมิใจด้วยนะความปิติ
คือโยมคิดว่ามันเป็นความหวัง ความหวังของชุมชน ความหวังของนักเรียน
มันเป็นโอกาสทองนะ
ใช่
ที่เราจะได้ พื้นที่ให้กับลูกหลานได้ ได้มีการศึกษาที่ยั่งยืน
ตอนแรก โยมมองไม่เห็นความสำเร็จเลย บอกคณะกรรมการว่า เห็นร่างสัญญาแล้วนะมันเป็นร่างสัญญาที่เราจะ แก้ไขอะไรลำบากมากถ้าเราหาเงินไม่ได้เนี่ย ในนั้นบอกว่าเขาจะยึดเงินมาจำ ซึ่งเขาขอมาจำก่อนอย่างที่บอกคือ500,000แล้วเราต้องหาเงินก้อนนี้ให้ได้ก่อน แล้วก็ การทอดพระป่าเราก็ยังไม่รู้ว่าเราจะได้เงินเท่านั้นหรือเปล่า
แต่ ตอนนี้ก็ ถึงฝั่งแล้วนะเพราะว่ามันครบแล้วนะ เพราะวันนั้นเงินในบัญชีของโยม แยกไว้ต่างหากโดยเฉพาะซื้อที่
โดยเฉพาะเลยค่ะ
ก็คือ1.5 ล้านแล้วก็มีเศษต่างหาก
ใช่ค่ะ
และส่วนอีก600,000เท่ากับ2 ล้าน
80,000
ไม่2,100,000กว่าแล้ว
ใช่ค่ะ
นะเพราะต่อมา ปิดให้อีก600,000นะ
ค่ะ
ถ้าก็ว่าตอนนี้โยมก็คงไม่กังวล และอยากให้ไปโอนภายในอาทิตย์นี้นะภายใน1
ค่ะ ค่ะ
อาทิตย์ก็สุดแล้วแต่นะ
ใช่ค่ะ
และจะได้เคลียร์
ต้อง
พอ ผ่านพ้นหน่อยก็โยมก็ต้องอาจจะคุยกับกำนันดูว่าไปหาดินที่ไหนมา ถม
ใช่
อาคารอะไรก็ลองดูนะ
ใช่ค่ะ โยม ไหว้พระ แล้วก็ขอพรพระบอกว่า ถ้าสิ่งที่โยมทำเป็นสิ่งที่มีประโยชน์ ก็ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ดลบันดาลให้ เรื่องราวเราเนี่ยมันขยายออกไป เพื่อให้ สิ่งที่เราทำมัน ประสบความสำเร็จ
ตกลงสิ่งศักดิ์สิทธิ์นี้มีจริงไหม
หนูเชื่อค่ะ
มีจริงแล้ว
หนูเชื่อว่าถ้าเราทำสิ่งที่ดีอ่ะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือเทวดา ต้องช่วยเรา
ก็ดีแล้วให้มีศรัทธา แล้วก็ศรัทธาที่มันเป็นประโยชน์อาตมาก็ เห็นด้วยนะ เอาญาติโยมเราโมทนาสาธุนะใครจะทำเล็กทำน้อยทำเท่าไหร่ก็สุดแล้วแต่โยม นะแต่ว่าอย่างน้อยก็เราได้ปิด
ขอโทษนะคะ หนูร้องไห้
บัญชีหรือว่า ภาระที่ท่านผอ. ที่ต้องมาแบกภาระในพื้นที่ อาคารด้วย นะก็ เราก็ช่วย ตามที่เราเห็นสมควรนะโยมนะ นี่ก็เขาก็ที่ดินตรงนี้ก็เป็นอิสระ ก็จะได้ปลดแอกออกจากพันธนาการ ในการได้มีเงินเอาไปชำระ ก็สมควรนะก็คือโรงเรียน
บรรลสถานธรรมค่ะ
วัดราชศรัทธาธรรมนะอ๋อ
89 ปีค่ะพระอาจารย์โรงเรียนเนี้ย
89 ปีแล้ว เดี๋ยวตีลองถ่ายนี่มันมาถ่ายดูตัวอาคารที่รื้อไป กับที่ที่ซื้อใหม่นี่ดูสนามหญ้านะ โยมตามมาดูนะ ตามมาดูนี่คือที่ แล้วก็เห็นว่าจะได้โดม เหล็กเก่าๆไอ้โดมเก่าที่ โรงงานแห่งหนึ่งเขา ก็รื้อและทางนี้ก็ขอมาเนี่ยที่เขาตีผัง แล้วก็ตัวอาคารที่เป็นหญ้าโยมมองไปไกลๆนะเนี่ยเป็นสนามหญ้านั่นคือเราซื้อที่เพิ่มและอาคารก็จะอยู่ ภายในหญ้าตรงนั้นก็ถ้าก็ เราได้ซื้อที่ เชื่อมตรงนั้นไป ก็อย่างที่เห็นนะโยมนี่คืออาคาร ที่ได้รื้อออกไปแล้ว และต่อไปก็จะสร้างอาคาร หลังใหม่ขึ้นมาในปี 68 แต่ว่าอาคารจะเกิดขึ้นได้ก็ต้องมีพื้นที่ ในการก่อสร้างด้วยนะเอาละก็ขอเจริญพร นะใครที่จะทำก็ 0928930045 นะของธรรมสัญจรชื่อบัญชีนี้ชื่อของพระราชวชิรญาณรังสีนะเพราะชื่อนี้อาตมามาตั้งเป็นของ ไว้ ธรรมสัญจรอย่างเดียวนะอย่าโอนเข้าวัดนะเพราะนี้ไม่เกี่ยวกับวัดเพราะธรรมะออกธรรมสัญจรมาจะช่วยสังคมนอกวัดถ้าใครจะทำบุญวัดก็ต้องโอนชื่อวัด นะแต่ถ้าใครจะทำธรรมสัญจรต้องใช้ชื่อของพระราชวชิรญาณรังสีนะเพื่อเราจะได้ไม่เกี่ยวข้องกับเงินวัด นะเอาละก็ขอเจริญพรนะ พอกล่าวขอบคุณขอบใจ
ค่ะ
โครงการธรรมสัญจรที่ลูกศิษย์ลูกหาช่วยกันด้วย
ค่ะ ค่ะสิ่งแรกเลยก็คือต้องกราบขอบคุณคุณพระพุทธคุณพระธรรมแล้วก็คุณพระสงฆ์ ที่ได้ นำพามาซึ่งบุญแล้วก็วาสนาของนักเรียนที่นี่ที่จะได้มีแผ่นดิน ที่จะได้มีอาคารเรียนหลังใหม่ ที่อยู่อย่างปลอดภัยจากเมื่อก่อนที่อยู่อย่าง
ใช่ว่ามันจะพังเมื่อไหร่
ใช่ค่ะ
ผม
บางวันก็พัดลมร่วงบางวันก็ขาทะลุค่ะก็กราบขอบพระคุณทุกๆสิ่งทุกๆอย่างที่วันนี้พระอาจารย์ได้ ย่างกลายผ่านเข้ามาโปรด เด็กๆที่โรงเรียนวัดราชศรัทธาธรรมแห่งนี้นะคะรวมไปถึงชุมชนที่เขาจะได้มีความมั่นใจว่าลูกเขาจะได้อยู่ในโรงเรียนที่ มั่นคงแล้วก็ปลอดภัยแล้วก็โรงเรียนนี้ก็จะอยู่คู่กับชุมชนไปอีกนานแสนนานกราบขอบพระคุณ
เจริญพรนะทางเราก็ปิดที่600,000ก็ถ้าก็ได้ซื้อที่ดินครบตามจำนวนก็รออีกหนึ่งอาทิตย์ก็คงประมาณการไว้ว่าจะไปโอนให้เรียบร้อยและจากนั้นก็เรื่องการถมที่ก็ค่อยว่าอีกตอนหนึ่งนะเจริญพร